นี่ครับตอนนี้เรือก็จอดที่ท่าช้างครับรับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวครับเรือจะออกแล้วครับ ไปแล้วครับ น้ำก็จะเต็มเลยนะครับเนี่ย น้ำเต็มฝั่งเลยนะครับ น้ำเยอะ ก็ชมบรรยากาศไปนะครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆชมวิวไปนั่งเรือครับ นั่งเรือธงฟ้านะ โอ้ดูนะครับท่วมโป๊ะหมดเลย เออ น้ำเยอะมาก
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารสามารถไป วัดอรุณราชวรารามได้ที่ท่าเรือ วัดอรุณ
ด้านหน้าเราตรงนู้นก็จะเป็นวัดอรุณนะครับ นักท่องเที่ยวก็ลุกขึ้นถ่ายรูปกันเต็มเลยนะ ในวัดอรุณครับ